นี้วันพุธนะคะ เดี๋ยวดูวันกันนะคะ วันพุธที่ สิบเอ็ด นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านใหม่ๆเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เห็นมีผู้ติดตามนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทั่วทุกมุมโลกณวันนี้นะคะ ให้กำลังใจค่ะสำหรับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันหรือว่าท่านเก่าๆอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกการทักทายแล้วก็ทุกเรื่องเล่านะคะ ที่เขียนมาแชร์กันนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ เอ่อ เข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะ เข้ามาปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมตัวว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะได้เหมือนใจมันเข้มแข็งอะในการที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไปแล้วก็จะค่อยๆรับรู้เข้าใจเองนะคะ เรียนไม่หยุดนะคะ ก็จะเกิดความรู้ความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตามอย่างที่หลวงตาสอนนะคะ ฐานของการปฏิบัติธรรมที่ท่านสอนไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ท่านให้เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้ฐานก่อนนะคะ เมื่อมันได้ฐานแล้วนะคะ แรงกำลังใจในการทำนะคะ ในทุกๆวันนะมันจะสูงขึ้นมากขึ้นนะคะ ถ้ามันไม่ได้ฐานนะมันจะขี้เกียจค่ะ มันจะขยันในช่วงแรกอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีเรื่องทางโลกดึงเราไปนะคะ ดึงเราออกจากการปฏิบัติไป ช่วงแรกก็อาจจะไปบ้าง กลับมาบ้าง ไปบ้าง กลับมาบ้างนะคะ หลังจากนั้นน่ะ เมื่อนานเข้านานเข้าน่ะ มันก็จะทิ้งในการปฏิบัติไปเลย มันก็ไม่ ไม่อยากสวดมนต์ ไม่อยากทำวัดเย็น ไม่อยากภาวนา ไม่อยากแผ่บุญ ไม่อยากอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะไหลไปอยู่ในวังวนทางโลกนะ นี่คือการที่ยัง